นะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ พบกับเกมฟุตบอลนะครับไทยลีกสองนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างจันทบุรี เอฟ ซี พบกับคัสตอมยูไนเต็ดนะครับ ก็เกมนี้นะครับสนุกตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนนะเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนเวลานี้นะต้องบอกว่าอยู่ในโซนท้ายตารางด้วยกันทั้งคู่นะครับเชื่อว่าเกมการแข่งขันจะเข้มข้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ เป็นคัสตอมยูไนเต็ดนะผู้มาเยือนนะครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนนะครับมาที่ปากประตูนะวันเดอร์หลุย เก็บตกบอล จังหวะนี้จิรวัตรอาศัยความขยันนะให้วันเดอร์หลุยได้ยิงด้วยครับแต่ไปตรงตัวในส่วนของเลยไปที่เสาไกลทำยังไงปฏิพัฒน์คำสัตย์ โยกแล้วคืนมา จังหวะนี้ลองยิงไกลทันทีกลายเป็นดีฮะแล้วโอ้โห จังหวะยิงของเบเมโนมารยอนนะครับเลยนะฮะ ไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะเบนเวโนมารยอนนะครับยิงเน้นๆแล้วนะจังหวะที่บอลมันฉลับแนวรับมานะครับ นี่ฮะโอ้โหเซฟสวยจริงๆนะครับจังหวะนี้ พลิกได้ไหมนะครับ ลูกนี้สวยทีเดียวนะครับจ่ายให้เบนเวโนไหลต่อให้วันเดอร์หลุยยิงเข้าไปนะแต่เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ในส่วนของจันทบุรีนะครับ เปิดเข้ามานะครับ โมเมคูอาดิโอสวยทีเดียวนะไม่ฟาวด้วยนะครับลากขึ้นมาเองนะครับโมเมคูอาดิโอแล้วเปิดลึกไปที่เสาไกลให้โชมานะโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยแตะไม่พ้นพีระเดชบุญเข็มนะครับ ไปดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะโมเมคูอาดิโอใส่ความแข็งแกร่งนะครับแย่งมาได้แล้วก็ เปิดตัดมาเลยนะครับบอลมันลึกไปถึงโจมาน่าด้วยนะครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันยังไปติดวีระเดชบุญเข็มที่ออกมากันทางไว้ได้เร็วนะครับ ณัฐวุฒิชนะชาญวางขึ้นมานะครับให้ถึงปฏิพัฒน์คำสัตย์ไปได้สวยฮะจังหวะนี้กระดกบอลสวยทีเดียวปฏิพัฒน์มองหาเพื่อนข้างในแล้วแล้วโยนเข้ามาถึงวานเดอร์หลุยด้วยนะแต่ลูกนี้มันเหมือนโขกขนโหนไม่นิดนึงนะครับ ณัฐวุฒิด่านตะเวนยังแก้ได้ แต่ก็ยังไปติดอีกฮะกลายเป็นบอลบุกของคาซอมยูไนเต็ดนะครับอาบูบาก้า โชมานาคูลีบาลีรับบอลแล้วลากจี้เข้ามานะครับหลบหนึ่งหลบสอง ไปไงเปลี่ยนแกไปให้นาราทิพย์เคอรัญญา นาราทิพย์ตักบอมยิงนาทีฮะโอ้โห จังหวะนี้เนี่ยหมดสิทธิ์แล้วนะพีระเดชบุญเข็มนะครับไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งฮะยิงอย่างกระสุนเลยนะครับลูกนี้นาราทิพย์เคอรัญญาฮะ เรียกว่าหมดสิทธิ์จะป้องกันแน่ๆแล้วนะพีระเดชบุญเข็มเพราะว่าขยับตัวไม่ทันแล้วนะแต่บอลมันยัง สราวุธ เปลี่ยนแกนมานะให้กับ โอ้โหลองยิงทันทีนะในส่วนของนวพัฒน์เทียนชัยนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับจันทบุรี เปิดเข้ามาที่เสาแรกนะครับก็ยังไปติดแนวรับของคัสตอม เตะกันไม่ขาดนะมาเข้าทางณัฐวุฒิด่านตะเวนทำยังไงโยกหนึ่งทีแล้วก็เปิดเข้ามานะติดนะครับในส่วนของอนุพงศ์แต่ยังไม่พ้นอันตรายนะครับ มาเข้าทางโอ้โหจังหวะนี้ยิงสวนเลยทันทีนะครับชานนท์ ปฏิพัฒน์คำสัตย์ พลิกไม่ได้ฮะ ผู้ตัดสินมองว่าทางด้านนราธิปเครือรัญญาเนี่ยไปสกัด เบเมโดเปิดก็มาที่จุดนัดพบแล้วโหม่งเข้าไปเลยนะ ณัฐวุฒิชนะชานะโขกให้จันทบุรี เอฟ ซี นะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห เรียกว่า สลัดหนีตัวประกบนะแล้วก็โขกแบบเน้นๆนะเปลี่ยนทางหมดสิทธิ์ที่อนุพงศ์กัญญาลังเนี่ยจะป้องกันจริงๆนะครับ ชนะชานะครับเราไปชมจังหวะภาพช้ากันอีกสักครั้งนึงฮะเบเมโดมารยอนเนี่ยเปิดเข้าไปที่จุดนัดพบแล้วณัฐวุฒิชนะชาเนี่ยสลุดสลัดหนีตัวประกบมาแบบไม่มีใครเลยนะน่าจะเป็นในส่วนของตัวประกบ นะเป็นโชมาน่าเอ่อในส่วนของอาบูบาก้าซีดิกี้นะครับที่ไม่ตามต่อนะฮะ ก็เลยเป็นเหตุนะครับให้ได้โขกเน้นๆเลยนะครับ และจันทบุรีมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับส่งจอมประสบการณ์อย่างเทวาแสงนาโกนะครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเก้าลงมาแทนทางด้านพึ่งงานอย่างจิราวัฒน์ชิงชัยภูมินะครับ นำแล้วนะครับแต่ก็ต้องตั้งสมาธิอยู่เหมือนกันนะครับจันทบุรีเบเมโนมารยอนแย่งบอลมาได้สวยครับมองหาเพื่อนแล้วจ่ายต่อให้ทางด้านณัฐวุฒิด่านตระเวนขึ้นมาแล้วทำยังไงณัฐวุฒิลากตัดเข้าในแล้วยิงทันทีนะแต่บอลมันเบาเหลือเกินนะครับ เป็นสาธิตศรีอุทัยนะครับไม่เล่นฮะยึกยักหนึ่งทีแล้วเปิดเข้ามาจะเล่นลูกสูตรโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะ เกือบจะโดนเหมือนกันนะจังหวะนี้สาธิตเนี่ยเล่นลูกสูตรนะครับต้องบอกว่าเล่นลูกสูตรเลยนะส่งมาเปิดมาที่ว่างนะให้กับสราวุธธรฤทธิ์เนี่ยยิงนะเปลี่ยนทางแต่ว่ามันยังไม่ดีพอที่จะเป็นประตูตีเสมอให้กับทีมเยือนครับ เบเมโดไหลต่อให้กับ โอ้จังหวะนี้พลิกสวยฮะ ปฏิพัฒน์ไหลต่อให้ยานฤทธิ์ โยนเข้ามาแล้วโอ้ ที่เพิ่งลงไปในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยออกแล้วก็ส่งอภิวิทย์เสมอเหมือนลงแทนด้วยครับ ก็ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวกันครบแล้วทั้งสองทีมนะครับ โอ้ได้ยิงด้วยครับโอ้โห เอาไปเลยนะครับพนุวัฒน์จินตะโยนเข้ามาแล้วถึงไหมโอ้จังหวะนี้อันตรายเลยทีเดียวนะครับโอ้โห เป็นเบนเมโดมารยอน เบียนเวนโดเปิดเหมือนยิงเองเลยนะจังหวะนี้ แต่อนุพงศ์กัญญาลังเนี่ยยัง ไปชมจังหวะนี้ครั้งหนึ่งนะเบียนเวนโดฮะโอ้โหนี่เขาตั้งใจยิงเลยนะครับ แต่ว่าอนุพงศ์วานเดอร์หลุยเก็บบอลไปแล้วครับและจ่ายไปข้างหน้าก่อนฮะ ก่อนลึกไปถึงผู้รักษาประตูของคัสตอมและหมดเวลาการแข่งขันนะส่งผลให้ทางด้าน จันทบุรี เอฟ ซี นะครับ เฉือนเอาชนะทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดไปแบบ ลุ้นระทึกเลยนะครับจากประตูโทนในเกมแข่งขันวันนี้